สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำข้าวแต๋นน้ำแตงโม ให้เป็นแผ่นสวยไม่แตก บอกเคล็ดลับวิธีการทำละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะนำแตงโมไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาปอกเปลือก ในวันนี้เราใช้แตงโมขนาดเล็กนะคะ ก็ใช้อยู่ที่ 2 ลูก สูตรข้าวแต๋นที่เราให้ในวันนี้ก็เป็นสูตรข้าวแต๋นที่เข้มข้นนะคะ ใครที่จะทำขายก็ให้ลดปริมาณของแตงโมได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปอกเปลือกแตงโมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแตงโมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้สะดวกง่ายต่อการแยกน้ำแตงโม ชิ้นของแตงโมก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะ เอาตามสะดวกของตัวเองเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นชิ้นแตงโมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำแตงโมค่ะ มาใส่ในตะแกรงแบบนี้ เราจะใช้วิธีการขยำนะคะ ก็จะใช้มือบีบแยกน้ำแตงโมค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถนำไปปั่นได้ค่ะ ส่วนของเราก็จะใช้มือบีบแบบนี้ก็สะดวกง่ายดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แยกน้ำแตงโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย เราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ข้ามคืนนะคะ มาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ในส่วนของข้าวนะคะ เราก็ใช้ข้าวในครัวของเรานี่แหละค่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นข้าวเก่านะคะ เพราะในส่วนของข้าวเก่าจะทำง่ายกว่าข้าวใหม่ค่ะ ถ้าใครใช้ข้าวใหม่ทำลักษณะของข้าวก็จะเหนียวมากนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ทำนะคะ ต้องแนะนำเลยนะ จะต้องใช้เป็นข้าวเก่าเท่านั้นค่ะ จะได้ทำง่าย ส่วนข้าวเก่าของเราก็ระยะอยู่ที่ 2 ปีค่ะ ยิ่งเก่ายิ่งทำง่ายนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะใส่ข้าวลงไปนึ่งค่ะ ในส่วนของน้ำเราก็จะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอม ส่วนไฟที่ใช้นึ่งข้าวเราก็ใช้ไฟกลางค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ฝาหม้อปิดไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะมากลับด้านกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะกลับด้านข้าว เพื่อให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีทั้งสองข้างค่ะ พอกลับด้านข้าวเสร็จเราก็จะใช้ไม้จุ่มน้ำนะคะ มาเกลี่ยข้าวแบบนี้ เพื่อให้กระจายตัวกันออกค่ะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็นึ่งต่อไปอีก 15 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราให้ข้าวนึ่งครบเวลา เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำแตงโมกันค่ะ นำน้ำแตงโมที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปผสม หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่เป็นเกลือ ใส่ผงฟู การที่เราใส่ผงฟูลงไปผสมแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราฟูแล้วก็กรอบนานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้ว เราก็จะคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใส่สีผสมอาหารลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่ค่ะ เพราะจะเน้นในสีธรรมชาติ พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกข้าวไปมูนกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำข้าวมาเทใส่ในชามผสมค่ะ ก็จะรีบทำในตอนที่ข้าวยังร้อนๆแบบนี้นะคะ ข้าวของเราก็จะผสมง่ายดีค่ะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำแตงโมที่เราผสมเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะรีบทำนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องรีบบี้เพื่อให้เม็ดข้าวนะคะ หลุดออกจากกันค่ะ เราจะอาศัยความร้อนของข้าวในการผสมนะคะ ก็จะทำง่ายค่ะ ถ้าในขั้นตอนนี้ถ้าเม็ดข้าวของเราเย็นตัวนะคะ ก็จะทำให้ข้าวจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ก็จะทำยากนะคะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะรีบบี้เพื่อให้เม็ดข้าวเข้ากันดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องทำให้เม็ดข้าวหลุดออกจากกันให้ได้มากที่สุดค่ะ พอบี้เม็ดข้าวหลุดออกจากกันดีแล้วเราก็จะใส่เป็นงาดำดิบค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้งาดำงาขาวก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้ใช้เป็นงาดำดิบหรือว่างาขาวดิบนะคะ เพราะในเวลาที่เรานำแผ่นข้าวไปทอด เม็ดงาก็จะสุกเองค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะรีบคนผสมเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ยหน้าข้าวให้เสมอกันดีค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวมาขึ้นรูปกันเลยนะ ในขั้นตอนนี้เราจะขึ้นรูปตอนที่ข้าวยังร้อนๆแบบนี้ค่ะ ก็จะให้เราเกลี่ยข้าวได้ง่าย อุปกรณ์ในการทำข้าวแตนของเราก็จะมีเขียง มีถุงร้อน แล้วก็มีพิมพ์ค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ PVC เหมือนเดิมนะคะ ก็จะใช้ขนาดอยู่ที่เท่าเดิมค่ะ ขนาดของพิมพ์ก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวใส่ลงไปในพิมพ์แบบนี้ค่ะ ก็เกลี่ยเม็ดข้าวให้กระจายกันให้ทั่วนะคะ และในขั้นตอนการทำแผ่นข้าว ก็ควรที่จะใช้ถุงมือแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดมือค่ะ และในส่วนของพิมพ์นะคะ ก็แนะนำให้จุ่มน้ำด้วยค่ะ พอใส่ข้าวลงไปเต็มพิมพ์แบบนี้แล้วก็ให้เรากดเล็กน้อยค่ะ อย่ากดแรงนะคะ ถ้ากดแรงเกินไปก็จะทำให้เม็ดข้าวของเราอัดกันแน่น เม็ดข้าวก็จะไม่ฟูค่ะ พอกดแผ่นข้าวเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ภาชนะสำหรับตากกันค่ะ ก็จะวางใส่แบบนี้เลยนะ ต่อไปเราก็จะทำให้ดูอีกค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะวางถุงร้อนลงไปแบบนี้ เพื่อกันเม็ดข้าวติดเขียงค่ะ ในส่วนของพิมพ์ก็แนะนำให้จุ่มน้ำด้วยนะคะ เพื่อกันเม็ดข้าวติดค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวใส่ลงไปในพิมพ์ แล้วก็เกลี่ยเม็ดข้าวให้กระจายกันให้ทั่วค่ะ ในขั้นตอนการทำแผ่นข้าวนะคะ อย่าให้แผ่นข้าวบางเกินไป หรือหนาเกินไปค่ะ ถ้าแผ่นข้าวบางเกินไปก็จะทำให้แผ่นข้าวของเราแตกแล้วก็หักง่ายค่ะ และถ้าแผ่นข้าวหนาเกินไปก็จะทำให้แผ่นข้าวของเราอัดแน่นนะคะ เวลานำไปทอดแผ่นข้าวของเราก็จะไม่ฟูค่ะ พอใส่ข้าวลงไปเต็มพิมพ์แล้วนะคะ ก็ให้เราใช้มือกดลงไปเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องกดลงไปแรงนะ เพราะจะทำให้แผ่นข้าวของเราอัดแน่นเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นข้าวมาวางใส่ภาชนะที่เราจะนำไปตากค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำไปจนกว่าแผ่นข้าวของเราจะหมดค่ะ ในส่วนของพิมพ์ก็อย่าลืมจุ่มน้ำด้วยนะคะ เพื่อกันเม็ดข้าวของเราติดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำแผ่นข้าวเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะแผ่นข้าวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแผ่นข้าวไปตากแดดกันเลยค่ะ ส่วนระยะเวลาในการตากแดดนะคะ เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของแผ่นข้าวด้วยนะคะ ส่วนในขั้นตอนการตากแผ่นข้าวนะคะ เราก็จะใช้แดดจัดๆตากทั้งวันค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องมากลับแผ่นข้าวนะคะ ก็จะตากแดดแบบนี้ทั้งวันค่ะ พอตกตอนเย็นเราก็จะเก็บแผ่นข้าวนะคะ แล้วก็นำมาเก็บไว้ พอพรุ่งนี้เช้าเราก็จะนำไปตากแดดต่อค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะขอตัดมาตอนที่เราตากแผ่นข้าวแห้งดีแล้วค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็ตากข้าวครบ 2 วันแล้วค่ะ เราก็จะนำมาเก็บไว้ในภาชนะแบบนี้ ส่วนสีแผ่นข้าวก็สวยกำลังดีเลยนะคะ และที่สำคัญแผ่นข้าวของเราไม่แตกสักแผ่นเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำข้าวแต๋นน้ำแตงโม ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ยังทำใหม่ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่สามารถตอบให้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะทำเสร็จแล้วสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ